สวัสดีครับ ผมbenMANber วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม Rockman โป๊กำลังดำน้ำกันอีกแล้วนะครับผม โดยวันนี้นะครับมีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับ เอ่อเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูนะครับ เป็นอีเวนต์ Rockman ภาคใหม่นะครับผม ไปดูกันครับ นี่ครับผม อีเวนต์ Rockman Zero X นั่นเองนะครับ เป็นการ collaboration ครับ กับ Rockman X Dive แล้วก็ Rockman Zero X นั่นเองนะครับ เราไปดูแคปซูลกันเลยครับ นี่ เอ๊ะทำไมมันเขียน megaman วะ ช่างมันเถอะครับ เป็นตัวละครใหม่นะครับ Rank S Pandora จากซีรีส์ Rockman Zero X นะครับ แล้วก็ เอ่อ L นะครับ เป็นตัวเอกของภาค Rockman Zero X นะครับผม อ่า ก็ไม่มีอะไรนะครับ มีกาชานี้กาชาเดียวนะครับ ที่เข้ามาใหม่ ไหนเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับ อ่า ตัวละคร Pandora นะครับ เรท ศูนย์จุดเจ็ด เลย ซึ่งสองตัวละครนี้นะครับ เป็นตัวละครที่ไม่ใช่ตัวละคร limited นะครับ เอ่อ เมื่อจบอีเวนต์ของ เอ่อ Rockman Zero X แล้วเนี่ย มันก็จะเข้าไปอยู่ในกาชาปกติกาชาธรรมดานะครับ เป็นตัวละครธรรมดาทั้งสองตัวนะครับ ไม่ใช่ตัวละคร limited นะครับ ก็กดเมื่อไหร่ก็กดได้ครับผม ซึ่งกาชาตู้นี้ผมจะไม่กดนะครับผม เราจะไปเล่นอีเวนต์กันเลยนะครับผม อ่า ไหนดู raid boss นี่ raid boss น่าจะหมดนะครับ หมดช่วงเวลากิจกรรมแล้วนะครับผม ผมได้อันดับที่ ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ไม่หล่นมาเยอะนะครับ อืม อยากเล่นนะครับ แต่ว่ามันปิดไปแล้วนะครับผม โอเคครับ เรามาเข้าอีเวนต์ใหม่กันเลย ผมต้องลองเล่นครับ ครั้งแรกครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่า เล่นระดับอะไร อ่า มันต้องระดับสูงสุดดีครับ ถึงจะมัน ไหนขอดูกติกาก่อนนะครับ นี่ ทีเด็ดต้องดูเอฟเฟกต์ตัวละครครับ อ๋อ ต้องใช้ตัวละครใหม่อาวุธใหม่นะครับ แต่ดาบ ดาบ Zero X ผมมีแล้วนะครับ ได้มาตั้งแต่แรกๆเลย แล้วก็ตัว อ๋อ มี Rockman ครับ ตัวละครคูณ คูปองกิจกรรมนะครับ ถ้างั้นผมก็ต้องเล่น Rockman แล้วก็ อ่า ดาบซีโร่นะครับ แล้วก็ปืน ปืนนี้ผมก็มีนะครับ เอาละ ดูแล ตัวละครอื่นผมไม่มีเลยนะครับ ต้องใช้ Rockman X นะครับผม โอเค ไปลุยกันเลยครับ อ่า เอา เอาเท่าไหร่ดี สูงสุดเลยไหม ไม่เอาดีกว่า เอาสัก นี่ สองเท่าดีกว่าครับ ลองครับ เผื่อสู้ไม่ไหว จัดไปครับผม เปลี่ยนตัวละครแล้วครับ อาวุธหลักเป็น อ่า เป็นปืนแล้วกันครับ นี่ แล้วก็ ดาบ ซีโร่ เอ็กซ์ นี่ อันนี้ครับ ตัวละครเปลี่ยน มา ดูดิ จะรอดไหม พลังแค่สามแสนสองนะครับ โอ้โห โดนทีเดียวผม ผมตายแน่เลยนะครับเนี่ย ต้องลองดูครับ ด่านจะยากหรือเปล่า อ่า อ่า เราขอข้ามเนื้อเรื่องไปเลยนะครับ เรามาเล่นด่านนี้กันเลยนะครับ เป็นไงบ้างเนี่ย เฮ้ย ต้องระวังตัวนะครับ ปืนกล อ๋อ มา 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 โอ้โห เอ้ย มีเรามีดาบครับผม มา โอ้ย มันตีแรงเหมือนกันครับเนี่ย หมายถึงศัตรูครับ ตีแรงครับ เอา มีอันนี้ให้เก็บด้วยเหรอ วันนี้เราต้องเก็บให้ครบเลยใช่ไหมเนี่ย ปืนมันยิงเบานะครับ ของเราผมไม่ได้อัพเลเวลเลยครับ เฮ้ย ยิงด้านนู้นดิโถ ครับ เฮ้ยชึบ เฮ้ย เฮ้ย ต้องใช้ rocket นะครับ จะตายแล้วเนี่ย จะตายแล้วเนี่ย โอ้โห แป๊บเดียวนะครับ เลเวลเก้าสิบนะครับ จะตายแล้วครับ เล่นครั้งแรกครับผม มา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 จะให้ผมใช้ดาบใช่ไหม โอ้ยจะตายแล้วครับผมจะตายแล้ว ไม่น่ารอดครับ ต้องใช้แล้วครับไม่ได้แล้ว จะรอดไหมเนี่ยด่าน ยาวมากครับ เออคงต้องใช้แล้วครับ น่าจะเสียหลายชีวิตอยู่นะครับ อ้าวเฮ้ยโอ้โหมีหนามข้างล่างอือหือ เอาละครับ เฮ้ยโอ้โหอย่างเร็วอันนั้น เอา แหมไต่ไม่ทัน ผมนี่มันเล่นกากจริงๆเฮ้ยชึบอืม อะไรนะ เออไปเลยไปเลยขึ้นไปเลย ผมใช้ปืนกลคงไม่ work นะครับต้องใช้ ดาบนี่แหละแล้วก็ใช้ buster ยิงนะครับ จะฮึบอ่าหลบก่อน อะไรเนี่ย อ๋อมันมีไอ้นี่ โอ้ย จะตายแล้วครับ นี่ไงยิงแบบนี้ไปเลย safe safe ครับผม safe safe เอ้าไม่โดนอีก missile ดีครับรออะไร อืมตรงนี้มีแท่นโอเค เฮ้ยอย่าพึ่ง ใช้ดาบอย่างเดียวละ ตรงนั้นก็ นี่ไง อืม เฮ้ย นี่ไงโอ้มันมาเรื่อยๆเหรอ หรือยังไง ขึ้นบนลงล่างวะเนี่ยขึ้นบนผมว่าน่าจะขึ้นบน นั่นไง ลงล่างนี้ก็เละครับผม เฮ้ยจะฮึบเกือบเกือบ เกือบเกาะไม่ทันนะครับ โอ้ย เออครับเอาใหม่ โอ้โห เสียดายของครับเสียดายไอเทมมาก อืม รอบที่แล้วนี่อย่างโปรครับรอบนี้อย่างกาก โอ้โห อะไรเราอ้าว อืม อะไร เอาใหม่เอาใหม่ นี่อะไรผมมีแคปซูลด้วย อะไรแคปซูลวาร์ปหรือแคปซูลอะไรเนี่ยเกราะเหรอ ไม่น่าจะใช่นะครับผม เอ้ย อะไรเรา อะไรเรา ผมมาเรื่อยๆนี่ไง เปิดผมว่าผมไปดีกว่ามันมาเรื่อยๆ โอ้ยเกือบโดนหนามเมื่อกี้ แหม มีอะไรไหมเนี่ย เอ้ย อะไรชึบชึบชึบนี่ต้องคล่องๆอย่างนี้ครับผม เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยจะฮึบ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  โดนเมื่อกี้โดนไป หนึ่งดอกอืม เอาละ อะไร เอาเฮ้ยกระสุนหมด เอ้ย เอาละครับ เริ่มเครื่องร้อนแล้วครับผม จะถึงบอสยังเนี่ย ขอให้ถึงบอสเร็วๆนะครับผม นี่เข้าประตูมาน่าจะถึงบอสแล้วครับ มาแล้ว ซีโร่จะโหดขนาดไหนครับ ฆ่าผมตายเถอะอย่างนี้อ่าแล้วครับ อ่าพวกเจ้าช่างหนวกหูจริงๆ โอ้โหอันนี้น่าจะเป็นโอเมก้านะครับร่างที่แท้จริงของซีโร่นะครับ โดนไวรัสครอบงำครับ ร่างจริงเผยนะครับ ซีโร่ร่างปีศาจครับ เรียกว่าโอเมก้านั่นเองดูดิ step มันจะเป็นยังไงผมไม่รู้นะครับผมไม่เคย ผมไม่เคยเล่นนะครับ ยังไงยังไง เข้ามาแดดหนีอ่ะบอกเลย เฮ้ยอุ้ยเกือบ เฮ้ย มามามา เข้ามาดิ เข้ามาเข้ามา เฮ้ยมันไม่ยอมเข้ามาครับ เอ้ยเอ้ยหลบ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  เฮ้ย มาเอ้ยโอ้ยเอ้ยโดนโดนโดนสตันสตัน โอ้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  มามา โอ้โห ผมจะตายอีกรอบแล้วเนี่ย โอ้ย เราเข้าไปฟันไม่ได้นะครับติดสตันตลอดเลยนะครับ ระยะประชิดไม่ได้เลยครับ เอ้ยหลบ เอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้ยโดนอื้อหือโดนอุกกาบาตนะครับ ผมผมต้องตายอีกรอบแน่เลย อย่าเข้ามาเอ้ยโอ้ยไม่ทันอือหือ เอ้ยเอ้ย โอ้โห สู้ยากมากครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เข้ามาใกล้ๆผมดัดหนีเลยครับไม่ได้ครับ โอ้ย อย่าอย่าอย่า โอ้ มันเหลือหลอดเดียวเองครับ อย่าให้มันจับได้ก็พอครับ ขอร้องแล้วครับขอร้องละ โอ๊ย เอ้ยโอ้โห มันเร็วมากครับมันเร็วมาก เอ้ย หืม ตายไปหลายตัวนะผม เป็นสิบสิบตัวเลยทีเดียว เป็นไปได้ไงข้าแพ้อีกแล้วหรือ แกเพิ่งแพ้ครั้งแรกครับผม มาเพราะอะไร ข้าคือ เมสซี่เมสซี่ยานะครับผมข้าคือซีโร่นะ เอออ่ะยังไม่ระเบิดอีก นะครับ ขอข้ามเลยแล้วกันครับผม ระเบิดสักทีครับผม ยากมากครับผม ยากจริงๆครับ แหม นะครับอ่าอันนี้เป็นซีโร่พวกเดียวกับเรานะครับ ไป โอ้โหยากมากจริงๆครับ ได้ดาวเดียวเองนะครับมันยากมากครับผม ท่านผู้ชมต้องลองไปเล่นครับ โดยใช้แบบ X ตัวธรรมดานะครับแล้วก็อาวุธ โอ้โหอาวุธระดับ B ระดับ A นะครับ สู้ยากจริงๆครับผมไหนผมลองอีกรอบครับ มาอันนี้เอาเอาเอาให้หมดแม็กครับผม มา จัดไปครับผม โอ้โห ยากจริงๆครับผม กดแทบไม่ทันครับมันสไลด์พุ่งเข้ามาตรงกำแพงอะเร็วมากครับกดหลบไม่ทันจริงๆครับ มาคราวนี้คราวนี้ขอดีๆจะดีหรือเปล่าจะดีหรือเปล่านะครับอ้าวเฮ้ยยิงพลาดอีกเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้เลย นี่ไง ต้องดาบอย่างเดียวครับปืนยิงเบามากครับเบาเกินไป เอ้ย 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 เอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยหลบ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  อะไรอะไร อะไร ลงไปเลยครับ ลงไปเลยครับเออนั่นแหละ เสียเลือดน้อยลงจะน้อยลงจนถึงที่วินาทีสุดท้ายหรือเปล่านะเนี่ย ยิงเอ้ยโอ้โหทำไมเลือดไม่ลดวะ ยิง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 โอ้โหเนี่ยมันมันยิงเบามากครับดูดิครับ เนี่ยเนี่ย มันต้องยิงโดนหลายๆนัดนะครับที่จะทำ damage ได้นะครับ เอ้ย เออมันต้องอย่างนี้ดิอ่าใช้ปืนก่อนก็ได้ มันยิงอยู่ เออ missile ยิง buster มาเสียงไฟช็อตที่ไหนวะน่ะน่าจะ bug นะครับผม ปึ๊บยังโดน โดนครับ มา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  มา มามา มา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  เอ้ย เอ้ยเอ้ยอย่าเข้ามาหืม เฮ้ย โหโดนด้วยปะเนี่ย น่าจะโดนนะเมื่อกี้ โดนไปนิดนึงครับ เฮ้ยอันนี้ต้องใช้ missile เออโอ้ยมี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 ตัวข้างบนด้วย หืม เอากับมันสิเอากับมันสิเอากับมันเอากับมันสิ อยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับยิงนำร่องไปก่อน ใช้ missile ให้เป็นประโยชน์ครับ มันแผ่รัศมี damage นะครับ โดนกำแพงก็แผ่รัศมีได้ครับ อ้าวเฮ้ยติดคิงบัตเตอร์ทำไมเนี่ย เฮ้ยชึบ อ่า ไป ไปเลยครับไปเลย เจออะไรอยู่เนี่ย จำไม่ได้ละ รอบแรกอ้าวโอ้โหขึ้นมา เอาไม่ได้ครับเดี๋ยวนะ อืม อืมยิงเลย ยิงเลยนะครับ ไป ไหน ไหนอีก ยิง อ้าวเฮ้ยเราไม่ต้องไปยุ่งนะครับไอตัวนั้นมันเกิดตลอดเรื่อยๆเฮ้ย เกือบแล้ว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 เลือดเราเหลือน้อยเต็มทนครับ นี่ไง เฮ้ย โอ้โหโดนเลยไม่น่าขึ้นมาเลยนะครับ แหม ปึ๊บชึบอ่า The Matrix นะบอกเลย The Matrix The Matrix อ้าว โอ้ยใครมันยิง missile วะอ๋อไอ้นี่เหรอ นี่เปล่าเอ้ยมันยิงกระสุนนะเอ้ยแล้วใครยิง missile วะ เอ้ยแปลกเลยเฮ้ยชึบ อย่าพึ่งอื้อหือ ตรงไหนอีก เอ้ยอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า อย่าเรารู้ตำแหน่งแล้วครับ เอ้ย เอ้ย อย่าอย่าอย่า ผม นี่ไงเรา มารับถึง zero ละ แหมเอ้ย เรายังไม่ได้ใช้อุกกาบาตนะครับ เดี๋ยวเราลองใช้อุกกาบาตเลย มันจะตายสักกี่ตัววะเนี่ย ต้องดูจังหวะด้วยนะครับ ไม่ได้เลย มา เจ้าโอเมก้า โอ้โหไม่โดน อุกกาบาตไม่โดนเลยครับผม สวยแล้วครับผมเฮ้ยชึบอือหือ ฮึบโอ้ยโอ้โหโดน โดนกระสุนปืนมันนะครับ เฮ้ย โอ้โหจะผมผมผมจะตายละ อีสายน้ำร่องอีสายน้ำร่อง เอ้ย อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา โอ้ มาหลบได้หลบได้ มาอือหือ มามา เออจะขึ้นจะลงมาทำไมเนี่ย มา เฮ้ยโอ้ยโดนอ้า อย่าอย่าอย่า เข้ามา เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย โดนละโดนละผมผมโดนละ อะไร โอ้ทำไมรอบนี้มันนานจังวะ เฮ้ย ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ โอ้โห เฮ้ยมันไม่ยอมยิงไม่โดนครับ โอ้ย จะตายแล้วผมจะตายแล้ว เฮ้ยเนี่ยมันมันมันไม่ยอมล็อกนะครับ ก็แปลกว่ามันบั๊กไปเนี่ย โอ้ยตายอย่างนี้ตาย เออโดนซะหน่อย โดนซะหน่อยซีโร่โอ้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 เป็นชุดเลย โอ้ยตาย มามาเจอบาเรียหน่อยเป็นไงเจอบาเรียหน่อยเป็นไง อะไรอะไร เออยิงไปซะโดนไปซะ อ๋อ missile มันมันไม่ค่อยแรงนะครับอ้าวโดนอย่างนี้ โอ้โห รอบนี้ห้ามตายนะครับ ไม่ได้นะครับ หืมต้องไปฝึกฝีมือมาใหม่อย่างอย่างอย่างมากนะผม โอ้โหมันจะตายแล้ว ขอร้องอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามา อ๋อไงโอ้ย เอ้ยโอ้โห สู้ยากมาอ่ะชักเด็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 กอยู่นะครับอือหือ โอ้โห สองรอบก็ อือหือหัวใจจะวายนะครับผม โอ้โห สุดยอดครับ อีเวนต์นี้ครับ ปราบเซียนจริงๆ มาครับ หนึ่งดาวตามเคย ไม่เป็นไรครับ โอ้โห ยากจริงๆ ยากมากครับ หืม แล้วก็พอเราชนะมาเราก็ได้แต้มนะครับ ผมได้แต้มตอนนี้มา พันสี่ร้อยสี่ นะครับผม เรามาจับของรางวัลกันเลยดีกว่าครับ อ่า นี่นะครับ ได้ชิ้นส่วนของ L ด้วยนะครับ L หรือ L วะ L อ่า L ครับ กดกันเลย ทีละสิบใบไปเลยครับผม มันก็จะ ถ้าเรา คือ ถ้าเรากดจนครบนะครับ ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นนะครับผม มันก็จะให้เรารีเซ็ตนะครับ ตอน ตอนนี้เราต้องกดมันก่อนนะครับผม มาจะได้ L ไหม อ่า อืม ไม่ได้ ได้แต่ขยะ อืม ไม่ได้แม้กระทั่งเพชร มาอีกครับ อืม ไม่ได้ครับ โอ้โห ยากครับ ยากอย่างนี้ยาก อ่า ได้เพชรมาสองอัน อ่า ดีครับ ดีครับ กดให้หมดเลยครับ อืม ไม่ได้นะผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับ อีเวนต์ Rockman Zero X นะครับผม นะครับ อ่า นี่ก็มีของรางวัลครับ เดี๋ยวผมต้องไปกดรับนะครับ รับพลังงานก่อน อ่า สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอ้โห ไม่ไหวจริงๆครับ เล่นซะเหงื่อแตกเลยนะผม เอาละครับ ถ้างั้น ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ นะครับผม เย้ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะขอรับ ถ้าไม่กดจะโกรธแล้วนะ อีอี